อ่าสวัสดีครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้างานประกอบนะครับทรง Strat อีกแล้วนะครับผมก็ห่างหายไปนานนิดนึงนะครับ ก็พอดีติดช่วงปีใหม่ด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เคลียร์ของนะครับ ก็จะมีพวกเอฟเฟกต์เอฟฟงเอฟเฟกขายค่อนข้างเยอะนะครับอ่าคลิปนี้นะครับถ่ายวันที่ แปด นะครับ แปด มกราคมหกแปด นะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็อาจจะเปิดแอมป์ไม่ดังมากนะครับ เป็นการ test กีตาร์ตัวนี้นะครับที่ผมประกอบขึ้นมานะครับ ก็ตัวนี้ครับ body นะครับเป็นไม้แท้นะครับดูนะครับทรง Strat นะครับเป็นทรง Strat นะครับผมงานประกอบทรงอ่า Fender Strat นะ Fender Stratocaster นะครับ American Standard นะครับผมก็ประกอบหน้าตาให้ให้คล้ายๆแล้วกันนะครับผมอ่ะอันดับแรก body นะครับก็เป็น body ไม้แท้นะครับลายไม้สวยมากนะครับดูเรียบเรียบง่ายผู้ดีมากๆนะครับผมอ่าเปิดไฟส่อง body ก็เป็น relic ธรรมชาตินะครับ relic ธรรมชาติก็คือมีรอยการเล่นธรรมชาตินะครับขนมงขนแมวทั่วไปนะแต่อะไรยังสวยอยู่นะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับ สีสวยมากนะครับผมสีแบบ three tone เลยนะครับเนี่ยเป็นเป็นลายไม้แดงดำนะครับประมาณนั้นต่อมาที่อ่าที่คอกันนะครับ คอก็เป็นคอดำปกตินะครับ แล้วก็หัวก็ทำโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับทำโลโก้ Fender นะครับเรียบร้อยเนียนๆนะครับ งานเนียนๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกบิด standard นะครับผมพร้อมใช้งานด้านหลังก็มีทำ decal โลโก้ไว้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆ คอตรงนี้ก็ทำเป็นผิวซาตินไว้นะครับ เป็น relic เบาๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำเป็น heavy relic นะครับทำเป็น relic แบบการใช้งานทั่วไปนะครับประมาณนั้นนะอ่าต่อมาที่ปิกอัพนะครับปิกอัพเป็น sing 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 นะครับ selector ห้าแก๊กนะครับหนึ่ง volume นะครับสองโทนนะครับผม pickguard เนี่ยเป็นสีมิ้นท์นะครับ มันจะออกเป็นสีเขียวๆมิ้นท์ๆหน่อยนะครับอันนี้ผมลืมใส่น็อตเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับอ่าก็จะเป็นสีเขียวๆมิ้นท์ๆนะสวยงามดีนะ เวลาเจอแสงก็จะแบบออกเขียวๆหน่อยนะครับอย่างเงี้ยครับดูนะครับนี่นะครับสวยงามดีนะครับ ดูหรูหราดีนะ โอเค ไม่มีอะไรมากนะแล้วเดี๋ยวตัวนี้นะครับก็เดี๋ยว test เสียงคร่าวๆนะครับ ลองเสียงคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็ลองฟังดูเสียงเป็นเสียงจากอัดๆจากมือถือเลยนะครับ ตัวนี้ผมทำการเปลี่ยนสายเรียบร้อยนะครับใส่สายเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ setup ให้เรียบร้อยนะครับ touching ตั้งไว้ต่ำมากๆนะครับ สายหกอยู่ที่สองนะครับ ค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ส่วนสายหนึ่งนี่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็โอเคมาตรฐานนะครับในการเล่นไม่ได้ต่ำจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สูงนะครับ ผมไม่สูงเลยเล่นง่ายว่าจะมือใหม่มือเก่าเล่นได้หมดนะครับ คอตรงขันได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวรีวิวกันเลยนะ เสียง clean ก่อนนะอันดับแรกอ่าเรื่องเสียงจี่นี่ปกตินะครับ pickup single coil นะครับ จะมีเสียงจี่อยู่แล้วนะครับ ผมอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสายแจ็คนะครับ หรือว่าเท้าผมเหยียบพื้นอยู่นะครับ ก็จะมีเสียงจี่เบาๆอยู่แล้วนะโอเค โอเคนะครับตัวบิดเนี่ยผมบอกเลยว่าหนามากนะครับ ไม่บางเลยนะครับ ตัวบิดค่อนข้างหนาเลยนะครับ ใช้ได้เลยนี่ครับ ตัวบิดตัวนี้นะครับ ตัวบิด เนี่ยตัวบิดค่อนข้างมีความหนานะ ไม่บางนะ เล่นได้กว้างอยู่นะครับ ตีคอร์ดก็ได้นะ โอ้โห ใช้ได้นะ ต่อมานะครับ แก๊กบิดผสม middle นะ ผมชอบมากแก๊กนี้ โอ้โห แก๊กนี้หล่อจริงครับ โอ้โหก็เลยว่าแก๊กนี้หล่อมากครับ มันมีความทแวง มีความป้องป้องเด้งครบเลย โอ้โห หล่อเลยครับ อันนี้ตัว middle นะครับผม ต่อมาแก๊ก middle ผสม neck นะครับ นี่ผมชอบมากแก๊กนี้ โอ้โห หล่อจริงครับ แต่ละแก๊ก ต่อมาแก๊ก neck นะครับ อือหือแก๊ก neck ก็หล่อ โอเค เดี๋ยวลองมาเสียงแตกเลยนะครับ อ่าเรื่องปกตินะครับที่ผมบอกนะครับปิกอัพที่เป็น single coil เนี่ยเจอเสียงแตกก็จะจี่นะครับแต่ถ้าเป็นแก๊ก ผสมเนี่ยระหว่างระหว่างคู่นี้คู่นี้นะครับระหว่างคู่นี้คู่นี้ก็จะไม่จี่นะครับถ้าเป็นแก๊กผสมระหว่างคู่นี้ก็จะไม่จี่คู่นี้ก็จะไม่จี่แต่ถ้าเป็นตัวเดี่ยวจี่แน่นอนครับอย่างนี้นะครับ อ่าในแก๊กผสมเห็นไหมครับผสมระหว่าง bridge กับ middle นะ อ่านี่คือวงจรที่ถูกต้องนะครับแก๊กผสมมันจะกลายเป็น hum โดยอัตโนมัติจะต้องไม่จี่นะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นตัว bridge ตัวเดียว ตัว middle ครับ ตัวนี้ครับ